สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวทำการชนในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับวัวมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างครับตัวที่สมาชิกเห็นหน้าจอนี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดนะครับเป็นคู่เอกพิเศษสุดนะครับคู่สองล้านนะครับคู่สองล้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของเลี้ยงเจ้าของหรือว่าคนเลี้ยงครับสวัสดีครับพี่บ้างสองคนครับ
ครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่บ้างเชิญเลยเชิญแนะนำตัวสมาชิกผู้รู้จักไหมครับ
เดี๋ยวก๊อฟครับ
บ่าวกบนะครับ
ครับครับ
ครับผมมาจากใครโคได้ครับเบ้า
แต่กูยังมุ่งมั่นละเกินครับ
ครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โนดแรมกลุ่มประหยัดปีแรมครับ
ครับผมอายุกี่ปีแล้วครับเบ้าตัวนี้
จัดปีครับ
เจ็ดปีแล้วนะครับตัวนี้เป็นทายาทหรือหลูตัวนี้พอสามไหมครับ
ครับ ไม่ครับ
ไม่ถามนะครับผมตัวนี้ผ่านการชมไปกี่ครั้งครับเบ้า
ซีครับ
สี่ครั้งครั้งล่าสุดที่ชนะได้มาครับ
ชนะปะปุ่นครับ
ชนะที่ปากคนนะครับกี่นาทีได้ครับเบ้าชนะนั้นมา
สิบสองนาทีเลย
สิบสองนาทีทางชนเข้าไปยังไงตอนนั้น
แต่งครับ
ลุนแทงยังนะลุนแทงอย่างเดียวนะครับลุนแทงอย่างเดียว น้องทุกกูรอบนี้วางไปกี่นาทีครับเบ้า
ว่างมายี่ห้านาทีครับ
ยี่ห้านาทีทางชนเป็นที่น่าพอใจไหมครับวางไว้
ครับ
เป็นที่น่าพอใจนะครับอ่าบ้าไม่อยู่ขอได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
อยู่สิบสิบวันได้
สิบวันนะสะดวกสบายดีนะครับบ้านนะ
ครับ
ตรงนี้หลมหลืนเงียบไม่ติดน้นได้หมากไม้นะครับบัวก็ไม่เขียดด้วยพอชนแพงนะครับ อ่าน้องทุกกูรอบนี้กินยากินหนักปกติไหมครับ
ปกติครับ
ครับผม น้องพาวัวเดินมากี่โลครับบ้า
วัน สองโลครับ
สองโลตอนนี้เบาเบาลงยังครับ
เบาเลยครับ
เบาลงแล้วนะครับ น้องติดคูรอบนี้มีนิสัยเดินเกเรไหมครับ
มีมั้งกับบางที
มีบางบางทีนะครับพอพาเดินหลักยกความลงไหม
ครับ
หลักยกความลงไหมมีมั้งนะครับพาเดินกี่เฉียครับ
อย่างเดียวครับ
เฉียกเดียวจะสองคนนะครับผมยานี่เบ้าหาเองด้วยเช้าก็ส่วนมาก
ครับ อาเองงั้นครับ
หาเองเป็นลักเลยบางทีก็เช้านะครับแต่ไม่ทันนะ รอจนถึงวันชนเนี่ยตอนนี้ในสายตาเบ้าของ อ่าของพี่แซมเนี่ยของโคโนตแซมพยักลือเจ้าพี่แซมเนี่ย มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าทิพย์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่า ผมอยากให้บ้านของสองคนฟ้าซึ่ง เอฟ ซี ของพี่แซมดูไปติดตามหน่อยครับตอนนี้
วันที่สิบเจ็ดกุ๊กนี่มาเจียปีแต้มได้เลยครับ
ครับผมบ้านมีเรื่องฟ้าไหมครับ ฟ้าได้ครับ
ก็มาเชียร์กันครับ
ครับผมสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับโคโนแซมพยักนะครับหรือว่าพี่แซมนะครับในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะครับเป็นคู่เอกพิเศษสุดนะครับเป็นคู่ที่ ที่ห้านะครับเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับสองล้านสองล้านบาทนะครับสองล้านบาทยังไงผมก็ขอให้พี่เบ้าแล้วก็เจ้า พี่แซมนะครับเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินโลรับขายนะครับ
ครับ
ขอบคุณมาที่สัมภาษณ์ที่คุณมาครับสวัสดีครับ
ยังทิ้งเลยครับ
สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวทำการชนในรอบวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ น้องวัวที่สมาชิกเห็นอยู่นะจอนี้เป็นคู่เอกนะครับเป็นคู่เอกพิเศษสุดนะครับเป็นคู่เอกพิเศษนะครับสองล้านนะครับคู่สองล้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับว่าวัวก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์ยังไงบ้างครับสวัสดีครับในวันสองคนครับ
ครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับในวันสองคนเชิญเชิญแนะนำตัวให้สมาชิกรู้จักหนะครับ บ้านเชิญเลยครับ
คือต้นครับ
ครับในวันเชิญเลยครับ
บังบังบังหน่วยครับ
บางน้อยนะครับมาจากไข่โขนได้ไงครับ มีมีชื่อใคร
ปากหน้าครับ
บางบางนานะครับอ่าน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ลูกดังซึ่งจะมุดเกิดใจ
หรือว่าเจ้า
ดอลลาร์
ดอลลาร์นะครับครับอายุกี่ปีแล้วครับวัวตัวนี้
ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับเป็นทายาทตัวนี้พอทราบไหมครับ
ครับ เป็นทายาทลูกตามที่ก็ได้ครับ
เป็นทายาทเจ้าหลวงทำซี่นะครับ ตัวนี้ผ่านการชมอะไรกี่ครั้งกันเลยวะ
กลางครับ
ชนะที่ไหนมาตอน
ไม่นะบัวกันบัวแล้ว
ชนะตองครับ
ชนะสองมานะครับกี่นาทีมันชนะสองมา
อืมไม่นานครับ
ไม่นานนะครับไม่นานอ่าตอนน้องทุกขูรอบนี้นี่วางกี่นาทีครับเป้า
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีทางชนน้องเขาเป็นยังไงครับ
จนเรื่อยๆไม่แก้ครับ
ชนเรือไม่แคบสไตล์คลาสสิกนะครับสไตล์คลาสสิกนะครับเป็นที่น่าพอใจไหมครับวางไว้รอบนี้
ครับ ปล่อยใจครับ
พอใจนะครับบ้านมาอยู่ขอได้ประมาณกี่วันแล้วครับตอนนี้
แค่เดือนเลยครับ
แค่เดือนแล้วครับตรงนี้มันสะดวกสบายไม่ติดต้นใหญ่นะครับซึ่งวัวชนแพงเนี่ยก็ไม่เขียดเลยนะครับพอรถไม่วิ่งอ่าวุ่นวายหลบกวนวัวนะครับ ตอนน้องทุกขูรอบนี้กินยากินน้ำปกติไหมครับ
ยินดีครับ
กินดีนะครับน้องทุกขูรอบนี้นี่มีมีไส้ดนเกเรไหมครับ
อ่ามีมั้ง
มีมั้งนะครับแต่ว่าพาน้องเดินมันกี่โลได้ครับ
มันเซโร่
สี่โลตอนนี้เบายังครับจะแก่ถึงวันชนแล้ว
บอลครับ
เบาลงแล้วนะครับตอนพาน้องเดินนี่หลักยกควันมั้งไหม มีหลักยกควันแผงควันยกมั้งไหม
มีมั้งครับ
มีมั้งนะครับบางบางอารมณ์เขานะครับบางอารมณ์เขายานี้ไหนว่าให้เองหรือว่าเช้ากับสุนัข
เสียบ้านครับ
เอาที่บ้านปลูกเองนะครับถูกบ้านปลูกน้องตุ๊กขูรอบนี้ โดนแรงไหม
ครับมีมั้ง
มีบางวังนะครับเราจะถึงวันชนเนี่ยตอนนี้ในสายตาคนไหนว่าทั้งสองคนนะเจ้าดอลลาร์ตอนนี้มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ การถึงวันชน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ใจไหนว่าทั้งสองคนมั่นใจแค่ไหนกับรอบนี้
เกินร้อยครับ
เกินร้อยร้อยบวกเลยนะครับครั้งนี้เดิมพันได้บอกได้ไหมครับ
กลาง ช่องลูกครับ
ครั้งละสองโลนะครับยังไงผมก็ขอให้อ่าผมอยากให้พี่เบ้า ให้ฝากถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามให้มาช่วยเชียร์หน่อยครับฝากได้เลยครับ ฝากได้เลยครับพี่
โอ้ยน้อย
ก็ช่วยจุ่มช่วยช่วยเจี้ยช่วยเป็นกำลังใจกันครับ
ให้เจ้าดอลลาร์เอาเงินโลลบขายนะครับ
ครับ
ครับผมยังไงก็ผมก็ขอให้พี่เบ้าสมาชิกนะครับอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับ เจ้าดอลลาร์นะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบ้านปากพลนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ครับเป็นคู่เอกนะครับคู่เอกพิเศษสุดนะครับเป็นคู่ที่ห้าของรายการนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่เบ้าแล้วก็เจ้าดอลลาร์นะครับเอาเงินโลลบขายลบเลินนะครับ
ครับ
ขอบคุณมาที่สัมภาษณ์นี้คุณมาครับวันนี้ครับ